สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวแนวปลาไหลคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็วิธีการขึ้นก็ง่ายๆ พี่น้องเอ้ย ขึ้นรถไฟใต้ดินหรือว่ารถไฟ BTS เนาะ รถไฟใต้ดิน รถไฟฟ้าอยู่ข้างบนเนาะพี่น้อง BRT หรือว่า BTS พี่น้อง มันก็จะมีซิปให้เฮาพี่น้อง เป็นซิปจั่งซี้ แล้วก็อันหนึ่งก็จะเป็นบัตรเนาะพี่น้อง เฮาก็แค่เอาเวลาเข้าสถานี เฮาก็เอาตัวนี้ไปแปะเนาะพี่น้อง ไปแปะเนาะพี่น้องเนาะ การอันนี้ก็บ่ยากพี่น้อง สอบถามเจ้าหน้าที่ได้เนาะ ถ้าเฮาบ่ฮู้ก็สอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลย ฮู้อีหยังนี่ก็สามารถถามเจ้าหน้าที่เนาะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการให้เฮาเนาะพี่น้อง ในการขึ้นรถไฟใต้ดินก็ดี หรือว่ารถไฟฟ้าก็ดีเนาะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการให้ ถ้าไผบ่รู้ก็สอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่าวแนวขอเฮ็ดเป็นความรู้แล้วกัน เฮ็ดเป็นความรู้ให้พี่น้องในการขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินหรือว่าไฟฟ้าอยู่บนรางก็ดีเนาะเนาะ BTS หรือว่า MRT เนาะพี่น้อง ก็สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้ยากพี่น้อง ลองไป ลองมาขึ้นเบิ่ง บางคนถามว่ายาก บ่ยากดอก สำหรับคนบ่เคยก็บ่ยาก ถ้าเฮากล้าที่จะถามเนาะ พยายามถาม ถามเลย บ่ต้องอายพี่น้อง นะ เห็นบ่ อันนี้ก็เป็นชั้น ลงมาใต้ดินจั่งซี้ เฮาก็สิมาถ่า ถ่ารถเนาะ จักหน่อยก็มาพี่น้องเอ้ย จักหน่อยรถไฟก็สิมา พอรถไฟมาแล้วก็ประตูนี่ก็จะเปิดเนาะพี่น้อง ง่ายสะดวกสบาย ขึ้นรถไฟสบายคือหยังนี่พี่น้อง แต่ว่ามันก็ความสะดวกมันก็บ่คือพวกที่ว่าไปคนเดียวเนาะพี่น้อง ว่ามันไปกันหลายคนเนาะ ความสะดวกสบายก็อาจจะบ่ปานใดเนาะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับบ่าวแนวก็ถือว่าเป็นสะดวกสบายพี่น้อง รถไฟมาแล้ว ไปเลยเด้อ บ๊ายบาย เอาซิปนี่ย้อนเข้านี่ ประตูก็เปิด ก็ไปได้เลยพี่น้อง ง่ายบ่ล่ะ บอกเลยนะว่าง่ายอยู่ล่ะ แค่เอาซิปย้อนเข้า ประตูก็เปิด เฮาก็สามารถย่างออกมาได้เลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยากพี่น้องเอ้ย บ่าวแนวเป็นคนหนึ่งที่ว่าทดสอบมาหลายรูปแบบเนาะ ทดสอบการขึ้นรถไฟฟ้าให้พี่น้องเฮาเบิ่ง บางคนอาจจะบอก เฮ้ย มันยากแท้ มันสิยากบ่ บ่ยากแน่นอน บ่าวแนวทดสอบด้วยตัวเองเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวแนวก็ลองผิดลองถูกมาหลายพี่น้อง ก่อนสิมารู้เส้นทางต่างๆ หรือว่าไปหั้นไปนี่ ก็ใช้ความกล้าเนาะพี่น้อง ถ้าไผบ่กล้าก็นั่นแหละ ก็นั่นก็คือจุดอ่อนของเจ้า ถ้าเจ้าบ่กล้าถามผู้คนหรือบ่ถามเจ้าหน้าที่ เจ้าก็บ่สามารถที่จะไปไสได้ แม่นฉะนั้นคลิปนี้ก็จะฝากถึงน้องๆ เนาะ ที่ว่าอยากมาหลิ้นมาเที่ยวแล้วบ่มีความรู้ก็นั่นแหละ เบิ่งคลิปบ่าวแนวเป็นตัวอย่างเนาะพี่น้อง หนึ่ง เฮาต้องมีความกล้า กล้าที่จะถามคนอื่นเขา ถามว่า เอ้ย ถามเจ้าหน้าที่ว่าไปไหนครับพี่ ไปไหนครับ ถ้าเฮาบ่อยากถามก็แผนที่ที่บ่าวแนวขึ้นไว้ ก็จะมีแผนที่บอกที่บ่าวแนวเฮ็ดคลิปไว้ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งเป็นที่เรียบร้อย ก็จะมีแผนที่บอกว่า เอ้ย ถ้าเฮาเบิ่งเป็นก็เบิ่ง ถ้าเบิ่งบ่เป็นก็บ่ว่ากันเนาะ เนี่ย ข้างหลังก็จะเป็นแผนที่คือกันนี่เนาะ สามารถเบิ่งได้ เฮาอยากไปไสเฮาสามารถเบิ่งได้ เบิ่งแล้วก็ไปพี่น้อง แค่นั้นเอง บ่ต้องย้านหลงพี่น้อง บ่าวแนวก็ใช้ระบบนี้นะครับผม บ่าวแนวบ่ฮู้ บ่าวแนวก็ถาม ถามเลย ถามเจ้าหน้าที่ต่างๆ ถาม มันจะมีเจ้าหน้าที่ บ่ว่าสิ GTS หรือว่า PRT เนาะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้น เฮาสามารถถาม เฮาบ่ฮู้หยัง เฮาถามได้เลย เฮาบ่ต้องย้านพี่น้อง บ่ต้องย้านหยัง เฮาถามได้เลย เพราะว่าเฮา แล้วเขาเจ้าก็จะบอกตามที่เขาเจ้ารู้เนาะ เขาเจ้ารู้เขาเจ้าจะบอก เขาเจ้าจะบ่ปิดบังเนาะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ถ้าคนบ่มีความรู้กะนี่แหละ ย่างแบบนี้แหละ อันนี้บ่าวแนวจำลองภาพเบิ่งให้เบิ่งเนาะ แล้วก็เฮ็ดด้วยตัวเองเลย ย่างให้เบิ่งด้วยตัวเองเนาะพี่น้อง ก็ประมาณนี้ ย่างไปเรื่อยๆ เพราะหยัง เพราะเฮาบ่มีความรู้อีหยังเนาะพี่น้อง ก็สิใช้ย่างแบบนี้แหละพี่น้อง ใช้ย่างเป็นหลัก แต่ว่าตอนนี้แดดเริ่มมาแล้ว เริ่มมาหลายแล้วแดดตอนนี้ บ่าวแนวอาจจะบ่ได้ย่างแบบนี้เลยเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้มาสาธิตให้เบิ่งด้วยตัวเองนะพี่น้องเนาะ ว่าการบ่มีความรู้ การบ่ศึกษาแผนที่ หรือว่าการบ่ศึกษาเส้นทางที่จะไปเนี่ย มันลำบากส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮาบ่มีความรู้แน่นอน เจ้าขึ้นเดี๋ยวเจ้าก็ลง ขึ้นลง ขึ้นลงพี่น้อง เพราะหยัง เพราะเจ้าบ่มีความรู้ต่างๆ เนาะพี่น้องเนาะ คนบ่มีความรู้กับคนมีความรู้มันต่างกันเด้ อันนี้คือบ่าวแนวจำลองด้วยตัวเอง ให้เบิ่งด้วยตัวเองเลย เฮาบ่มีความรู้ เฮาสิเฮ็ดจั่งใด ก็เฮ็ดแบบนี้แหละ หลังจากบ่าวแนวพาพี่พาน้องย่างเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวแนวก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟเด้อพี่น้องเด้อ รถไฟรางเนาะ อันนี้เนาะพี่น้อง สามารถสำหรับคนที่ว่าอยากไปไกลๆ ก็สามารถมาได้พี่น้อง ไปเที่ยวอยุธยา ไปเที่ยวต่างจังหวัดก็สามารถขี่ได้เนาะ รถไฟตัวนี้ รถไฟนี่คือให้เป็นความรู้พี่น้อง ศึกษาไว้ อันนี้คือสถานีรถไฟเนาะ ที่บ่าวแนวมายืนอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้รถไฟก็บ่ทันมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องถ่า อาจจะใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็นั่นแหละ บ่าวแนวถึงบอกว่าการศึกษาเกี่ยวกับเส้นทางต่างๆ เนี่ย เฮาสามารถไปได้เบิดพี่น้องเอ้ย ปัจจุบันนี้แฮงคักพี่น้อง มีรถไฟจากไทยไปลาวเนาะพี่น้อง แฮงสบายเลยทุกมื้อนี้ เฮากลับไปจากไทย จากกรุงเทพฯ มั้ง ไปนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ สามารถไปได้เลยซุมื้อนี้ สบายสะดวก ต่อไปอาจจะบ่ได้ใช้รถ เพราะว่ามันมีความสะดวกสบายเข้ามาหลายแล้วซุมื้อปัจจุบันนี้เนาะพี่น้อง อันนี้บ่าวแนวพามาเบิ่งด้วยบรรยากาศด้วยตัวเองเนาะพี่น้อง เดี๋ยวว่ารถไฟมา เดี๋ยวบ่าวแนวถ่ายเก็บบรรยากาศเบิ่ง ให้เบิ่งอีกทีหนึ่งแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนแรกครับบ่าวแนวว่าสิถ่าเบิ่งรถไฟเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่าวแนวก็บ่มีเวลามากพอเนาะพี่น้องเนาะ รถไฟน่าสินานเนาะ เพราะหลังจากเขาเจ้าประกาศออกมาว่ารถไฟยังใช้เวลาดนเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้พากย์ บ่ได้เอาพี่เอาน้องเบิ่ง แต่ว่าก็เป็นความรู้แหละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็เอาเป็นความรู้ล้วนๆ เนาะพี่น้องเนาะ ให้ศึกษาความรู้ล้วนๆ เลยพี่น้อง ไปแล้วเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย บ่ไหวแล้ว ไปหากินข้าวก่อน บ๊ายบายพี่น้อง สวัสดีครับ สบาย